Container Showcase Review ตู้คอนเทนเนอร์ ยี่สิบ ฟุต ดัดแปลงเป็นบ้านสำนักงานออฟฟิศห้องเก็บของ store สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุตครับ แล้วนำมาดัดแปลงนะครับ ตามรายละเอียดที่แจ้งไปก็คือเป็นบ้านสำนักงานออฟฟิศหรือห้องเก็บของได้ครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีดังนี้ครับ ตัวตู้เป็นตู้คอนเทนเนอร์เปล่าเกรดส่งออก ยี่สิบ ฟุต ขนาดกว้าง สองจุดสี่สี่ เมตร ยาว หกจุดศูนย์หก เมตร สูง สองเมตรหกสิบ ตัวตู้มีการขัดแล้วก็พ่นทับด้วยสีกันสนิม ที โอ เอ Red Oxide และรองพื้นและพ่นทับด้วยสีจริงของ ที โอ เอ Krypton อย่างที่เห็นในภาพคือ จี ศูนย์ศูนย์เก้า ครับ ตัวนี้ครับ ด้านหน้าของตัวตู้มีประตูบานเปิดขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร พร้อมลูกบิดของเยลและมีตัวบางใบกันสาดให้เรียบร้อยแล้ว หน้าต่างครับด้านหน้าเป็นบานเลื่อนสลับขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบ คูณ หนึ่ง เมตร จำนวน สอง ชุดนะฮะฝาประตูตู้เดิมยังสามารถเปิดได้ตามปกติครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมพามาดูด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างฝั่ง สองจุดสี่สี่ เมตร ด้านซ้ายมือจะเป็นด้านทึบของตัวตู้ ก็สามารถตัดแต่งเพิ่มประตูหน้าต่างได้ครับ แต่นี่สเปคทางลูกค้าสั่งมาให้มีหน้าต่างเฉพาะด้านหน้าครับ ด้านหลังครับ หก เมตรอีกหนึ่งฝั่งจะเป็นพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้วแบบมีฝาครอบ Power Plug ตัวผู้ตัวเมีย จุดต่อไฟเข้าภายนอกแบบกันน้ำ สายกราว แท่งกราวครับ นี่คือฝาประตูตู้เดิมยังสามารถล็อกได้ตามปกติ เปิดได้ตามปกติครับ นี่คือรูปลักษณ์ภายนอกของตัวตู้ทั้งหมด มาดูรายละเอียดภายในผมพาเข้าฝั่งประตูตู้เดิมเลยครับ ภายในที่เข้ามาทางประตูตู้ที่เราทำใหม่ขึ้นมานะครับ นี่นะฮะ เราจะเข้ามาที่ระบบไฟฟ้าก่อนครับ สวิตช์ปิดเปิดของ Panasonic ปลั๊กคู่กาว Panasonic สายไฟเดินในท่อเป็นของยาสกิ เข้ามาที่พัดลมดูดอากาศฮาตาริ แปด นิ้วแบบมีฝาครอบ หลอดไฟ แอล อี ดี ที แปด Philips ยี่สิบ วัตต์จำนวน สอง ชุด และนี่คือตู้ควบคุม main circuit ของช้าง circuit สามสิบสอง ยี่สิบ และ สิบหก และไล่ใต้ตู้ควบคุมมาจะเป็นปลั๊กคู่กาวอีกหนึ่งชุด หน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับ สอง ชุดนะฮะ ตรงนี้สามารถเลื่อนเปิดสลับได้ มีตัวล็อกทั้งสองฝั่งครับ พื้นเป็นพื้นไม้เดิมของตู้และปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้ หนา สอง มิลของแมสนะครับ ตัวนี้ ตรงทางเข้าก็จะมีตัวคิ้วบางใบการกระแทกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ลูกบิดเจลครบหมดแล้ว ภายในครับทั้งหมดเนี่ยจะถูกขัดแล้วก็พ่นทับด้วยสี กันสนิมแล้วก็พ่นทับด้วยสีรองพื้นของ ที โอ เอ จี ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับอีกรอบ ตู้ใบนี้เหมาะสำหรับนำไปทำเป็น อย่างที่ผมแจ้งไปเก็บของได้เพราะว่าประตูบานใหญ่ของตัวตู้ยังสามารถเปิดได้นะครับตัวนี้ไม่ได้พ่นโฟมบุฉนวนกันความร้อนนะครับเพราะทางลูกค้าเนี่ยไปเก็บเอกสารแล้วก็ทำเป็นออฟฟิศเล็กๆครับ แต่สีสวยมากครับใบนี้คือลอนสวยสีสวยเลยครับ นี่คือภายนอกทั้งหมด ก็สรุปคร่าวๆของตู้ใบนี้ครับ หนึ่งประตูนะครับบานเปิด สองหน้าต่างบานเลื่อนสลับ ระบบไฟฟ้า ทำสีภายในภายนอกเลือกสีได้ แล้วก็ปูกระเบื้องยางลายไม้ครับประตูตู้เดิมเปิดได้ตามปกติครับ ทำดูภายนอกอีกรอบครับ มีท่านลูกค้าท่านบางท่านถามว่าตัวประตูหน้าต่างเนี่ยสามารถสลับได้ไหมอันนี้สามารถสลับได้เอาตามความต้องการของทางลูกค้านะครับสีสามารถเลือกได้ทุกสีครับ โอเค ตู้ตัวนี้ก็มีจัดรายการนะครับเป็นโปรโมชั่นอยู่ในหน้าแรกของเว็บไซต์ครับหากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ Official at sign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยครับ ตู้ใบนี้เตรียมจะส่งที่จังหวัดจันทบุรีครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุต ดัดแปลงเป็นบ้านสำนักงานออฟฟิศ store ห้องเก็บสินค้า สวัสดีครับ